ไปดู
นี่เรียกดิ
เรือประมง
เรียกหน่อยเรียกหาหน่อย เห็นไหม
ลุงหมี
หมีได้ยินนะ
ลุงหมีครับ ลุงหมี สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเมื่อวานเมื่อคืนครับ เมื่อคืน โอ้โหไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับกรุงเทพ โอ้ลุงหมีสบายดีนะ พี่กงเพิ่งกลับไปเมื่อวานไม่เจอกัน พี่กงกลับไปเมื่อวานเห็นบอก สวนกันครับ
ทีนี้ ทีนี้เห็นปลาไหมน่ะ โอ้ปลาตัวใหญ่ๆไหมน่ะ
โอ้ โห ใช่ เพราะว่าปลานี้เราจะไม่ขาย ปลาเนี้ยอาจจะไม่ขาย
ปลาตัวอื่นจะ
ใหญ่มาก มีปลาชื่ออะไรนะดิจำได้ไหม ใบขนุน หนามเตย พี่นก
เออรู้จักปลาขี้นกเลยนะ
ปลาขี้นก
เรียกไอ้ภาษาภาษากรุงเทพเรียกไอ้ สร้อยนกเขา
อ้อยนกเขา อ๋อมาจากไหนคะเนี่ยปลา คุณได้มาจากไหนคะ
มาจากเรือประมง
โอ้
มียากนะแค่สีกันนะ เออหนึ่งเป็นยางไหนไหมน่ะ สีลายดอกไม่เหมือนกันเนี่ย
แมงกะพรุน
เรือลากแมงกะพรุน พอลากขึ้นมาเป็นถุงๆอย่างนี้ นี่คือแมงกะพรุน
อ๋อไอ้ปีอ่ะ
เต็มถุงเลย
โอ้ยปีเอาขึ้นอ่ะด้วย แมงกะพรุนช่วยถือว่า แมงกะพรุนหลากสีเนี่ย
อยากให้เรือวิ่งเหรอคะ ไม่ได้หรอกเรือเขาต้อง มีคนจ้างเขาเขาถึงจะไป